คณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีสมัยที่ เจ็ดสิบเอ็ด พร้อมคณะกรรมการสมัยต่างๆ องค์กรชาวไทยเชื้อสายจีน และสาธุชนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมประกอบพิธีอัญเชิญองค์เจ้าปู่เจ้าย่า และกระถางธูปศักดิ์สิทธิ์ประทับบนรถออกแห่ไปตามถนนสายหลักต่างๆ ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี เพื่อให้ประชาชนได้สักการะขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งปีนี้มีเพียงคณะสิงโตและคณะหล่อโก๊ร่วมในขบวนแห่เพียงสองคณะเท่านั้นเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทางคณะกรรมการจึงต้องจำกัดผู้เข้าร่วมขบวนตามมาตรการป้องกัน โดยตลอดเส้นทางได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก ในปีนี้คณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีสมัยที่ เจ็ดสิบเอ็ด ได้อัญเชิญองค์เจ้าปู่เจ้าย่ามาประทับณศาลาที่ประทับชั่วคราว ภายในสนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานี เพื่อให้ประชาชนได้สักการะในช่วงการจัดงานงิ้ว วันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในวันที่ สาม ธันวาคมจะมีพิธีเสี่ยงทายเลือกคณะกรรมการชุดใหม่สมัยที่ เจ็ดสิบสอง ส่วนวันที่ สิบ ธันวาคม ร่วมอัญเชิญองค์เจ้าปู่เจ้าย่า ณ ศาลาที่ประทับชั่วคราวภายในสนามทุ่งศรีเมือง กลับมายังศาลาที่ประทับหนองบัว